มีการค้นพบโครงสร้างลึกลับใต้ท้องทะเลนอกชายฝั่งเกาะบิมินีเหนือ เป็นโครงสร้างที่ทอดยาว 457 เมตร เกิดจากก้อนหินเรียงต่อกันอย่างเป็นระเบียบ ทำให้ดูเหมือนว่าเป็นถนนหรือทางเดินที่ใครสักคนสร้างขึ้นมา จนเรียกขานกันว่า Bimini Road หรือถนนบิมินี แต่ทว่านักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่มองว่าโครงสร้างลึกลับดังกล่าวเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเพราะจากกระบวนการตกตะกอนของหินปูน หรือการพังทลายของหินชายหาด ซึ่งยังหาข้อสรุปไม่ได้ ขณะเดียวกันก็มีอีกข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจว่าโครงสร้างลึกลับใต้ท้องทะเลนี้ อาจจะเป็นร่องรอยของอารยธรรมโบราณที่เคยเจริญรุ่งเรือง ก่อนจะสูญหายไปตลอดกาล คลิปนี้ Abdulthaitube นำเรื่องราวของถนนบิมินีโครงสร้างลึกลับใต้ท้องทะเล การค้นพบที่เต็มไปด้วยปริศนานอกชายฝั่งของเกาะในบาฮามาสมาฝากกันครับ อาชีพรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลก ทำงานไม่กี่ปีมีเงินเก็บเป็นล้าน เรียนทำงาน F&B Service เรือสำราญ นึกถึงเรามารุโชติพร้อมปั้นคุณสู่มืออาชีพ หลักสูตรนานาชาติการบริการอาหารและเครื่องดื่ม มาเป็นครอบครัวมารุโชติและสำเร็จไปด้วยกัน 1. การค้นพบถนนบิมินีเป็นครั้งแรก ใต้ทะเลของมหาสมุทรแอตแลนติก บริเวณใกล้ชายฝั่งเกาะบิมินีเหนือในประเทศบาฮามาส มีการค้นพบโครงสร้างลึกลับที่รู้จักกันในชื่อถนนบิมินี เป็นโครงสร้างก้อนหินที่เรียงตัวทอดยาวอยู่บนพื้นทะเล ทำให้มีลักษณะคล้ายทางเดินหรือถนน ถนนบิมินีถูกค้นพบในปี 1968 โดยคณะนักโบราณคดีใต้ทะเล ขณะที่ดำน้ำลึก 5.5 เมตร ถือว่าเป็นการค้นพบโดยบังเอิญที่สร้างความประหลาดใจเป็นอย่างมากให้แก่นักประวัติศาสตร์ เพราะหินแต่ละก้อนนั้นมีขนาดใกล้เคียงกัน แถมยังมีการเรียงตัวต่อกันอย่างเป็นระเบียบสวยงาม เกิดเป็นโครงสร้างคล้ายทางเดินสองเส้นวางตัวขนานกัน ก่อนที่ถนนหินเส้นหนึ่งจะเลี้ยวออกราวกับทางแยกที่สามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน 2. เกิดจากการพังทลายของหินหรือมนุษย์สร้างขึ้น ภายหลังจากการถูกค้นพบมีคำอธิบายเกี่ยวกับถนนบิมินีมากมายถึงความน่าทึ่งจนบางครั้งก็มีการกล่าวที่เกินจริง อย่างเช่นระบุว่าขนาดของก้อนหินแต่ละก้อน หรือแม้กระทั่งหน้าตาของก้อนหินเหมือนกันทุกประการ แต่ทว่าความจริงแล้วก้อนหินแต่ละก้อนนั้นไม่ได้สมมาตรกันอย่างสมบูรณ์ มีรูปทรงที่แตกต่างกัน ทั้งความยาว ความกว้าง และความนูน ซึ่งจากการวัดหาค่าเฉลี่ยพบว่าก้อนหินแต่ละก้อนนั้นมีความยาวอยู่ที่ 3-4 เมตร ความกว้าง 2-3 เมตร รวมทั้งเนื่องด้วยการผ่านการกัดเซาะของน้ำทะเลเป็นเวลานานทำให้ก้อนหินแต่ละก้อนมีขอบที่โค้งมน และไม่เหลือลักษณะพื้นผิวดั้งเดิมของก้อนหิน จึงไม่มีทางที่จะพบจารึกหรือเครื่องหมายต่างๆอื่นใดที่นักโบราณคดีพยายามจะเสาะหา จากการศึกษานักโบราณคดีเผยว่าถนนบิมินีน่าจะเกิดจากการสร้างสรรค์ของธรรมชาติโดยการพังทลายของก้อนหินชายหาดเมื่อถูกน้ำทะเลกัดเซาะหรือไม่ก็เกิดการสะสมของซากสาหร่ายเปลือกหอยและตะกอนของหินปูนที่ลอยมากับน้ำทะเลพร้อมทั้งระบุว่ารอยแยกที่ก่อให้เกิดเป็นหินแต่ละก้อนนั้นมาจากการกัดเซาะอันยาวนานของน้ำทะเล แต่ทว่าหลักฐานการระบุถึงความไม่เท่ากันของหินแต่ละก้อนตลอดจนความเห็นของนักโบราณคดีที่มองว่าถนนบิมินีเป็นโครงสร้างที่ไม่แข็งแรงพอในการสัญจรไปมาหรือเหตุผลอ้างอิงอื่นๆที่นำไปสู่ข้อสรุปที่ว่าถนนบิมินีเป็นโครงสร้างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติยังคงไม่หนักแน่นเพียงพอที่จะนำไปสู่คำตอบสุดท้ายที่ชัดเจนได้ทำให้ข้อสมมติฐานที่ชวนสงสัยว่าถนนบิมินีอาจเป็นโครงสร้างที่สร้างขึ้นโดยฝีมือของมนุษย์ในยุคโบราณยังคงเป็นสมมติฐานที่น่าสนใจ โดยมีการโต้แย้งที่ไม่ได้มีเจตนาบิดเบือนข้อมูลทางโบราณคดีว่าโครงสร้างลึกลับใต้ท้องทะเลนี้ถึงจะมีขนาดไม่เท่ากันแต่ทว่ามีการจัดวางอย่างสวยงามและมีระเบียบแบบแผนจนน่าประหลาดใจ อีกทั้งภายหลังจากการดำน้ำลงไปสำรวจอย่างละเอียดก็พบว่าภายใต้ก้อนหินที่เรียงรายคล้ายทางเดินไม่ได้อยู่ติดกับพื้นทะเลแต่วางตัวอยู่เหนือพื้นทะเลเนื่องจากมีหินลิ่มก้อนเล็กๆค้ำยันอยู่ซึ่งดูเป็นไปไม่ได้หากจะเกิดเองตามธรรมชาติอย่างไรก็ตามในภายหลังนักประวัติศาสตร์ก็ออกมาชี้แจงว่าหินค้ำยันดังกล่าวเกิดขึ้นมาจากการกัดเซาะของน้ำทะเล 3. การหาอายุที่แท้จริงของถนนยังคงเป็นปริศนา ในปี 1978 หรือราว 10 ปีผ่านไปหลังจากการค้นพบถนนบิมินีภาควิชาธรณีวิทยาจากมหาวิทยาลัยไมอามีได้ทำการทดลองหาอายุของถนนบิมินีด้วยวิธีการหาอายุจากคาร์บอนกัมมันตรังสีซึ่งก็พบว่ามีอายุอยู่ที่ราว 2,000 ปี ข้อมูลที่ได้จากการคำนวณหาอายุของภาคธรณีวิทยานี้ขัดแย้งกับสมมติฐานที่น่าสนใจว่าถนนบิมินีอาจเกิดมาจากฝีมือมนุษย์โบราณและเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมโบราณสาบสูญที่เชื่อว่าจมอยู่ใต้ทะเลไปเมื่อ 12,000 ปีที่ผ่านมา โดยกลุ่มนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าอายุ 2,000 ปีเกิดจากความคลาดเคลื่อนและผิดพลาดในการทดลองเนื่องจากบนก้อนหินเต็มไปด้วยซากของสิ่งมีชีวิตที่อาจทำให้อายุที่ได้นั้นน้อยกว่าความเป็นจริงจึงมีการหาอายุของถนนบิมินีอีกครั้งด้วยวิธีที่แตกต่างออกไปด้วยวิธียูเรเนียมทอเรียมซึ่งเป็นวิธีการระบุอายุที่ให้ความแม่นยำสูงกว่าการหาอายุจากคาร์บอนกัมมันตรังสีนำมาซึ่งข้อมูลใหม่ที่พบว่าถนนบิมินีมีอายุอยู่ที่ราว 15,000 ปี อย่างไรก็ตามการกำหนดอายุด้วยวิธียูเรเนียมทอเรียมไม่เป็นที่ยอมรับในวงกว้างเพราะก้อนหินจากถนนบิมมินีมีการปนเปื้อนสูงอีกทั้งยังมีการตกผลึกของชั้นหินปูนใหม่บางส่วนจึงไม่อาจระบุอายุด้วยวิธีดังกล่าวได้อย่างแม่นยำแต่หากอายุที่ได้มาจากการกำหนดอายุด้วยวิธียูเรเนียมทอเรียมนั้นถูกต้องจะหมายความว่าบริเวณที่ถนนบิมมินีทอดยาวอยู่ครั้งหนึ่งต้องเคยอยู่เหนือระดับน้ำทะเลที่ประมาณ 90-95 เมตรก่อนจะจมเมื่อหลายพันปีก่อน 4. ถนนบิมินีอาจเป็นซากอารยธรรมโบราณที่สาบสูญ สืบเนื่องจากอายุ 15,000 ปีของถนนบิมินีที่ได้มาจากการกำหนดอายุด้วยวิธียูเรเนียมทอเรียมนำไปสู่การเชื่อมโยงกับอารยธรรมโบราณล้ำสมัยที่สาบสูญไปเมื่อ 9,600 ปีก่อนคริสตกาลอย่างอารยธรรมแอตแลนติส ช่วงเวลาที่อารยธรรมแอตแลนติสล่มสลายจมหายไปในทะเลเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับช่วงสิ้นสุดยุคน้ำแข็งของโลกรวมทั้งเป็นช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันกับตอนที่บริเวณรอบๆเกาะนี้ยังเป็นพื้นหินเนื่องจากระดับน้ำทะเลต่ำกว่านี้ทำให้สมมติฐานก่อนหน้าที่คาดว่าบริเวณที่ถนนบิมินีทอดยาวอยู่ครั้งหนึ่งต้องเคยอยู่เหนือระดับน้ำทะเลที่ประมาณ 90-95 เมตรเชื่อมโยงกับอายุ 15,000 ปีของถนนบิมินี ส่งผลให้ถนนนี้ถูกตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นร่องรอยของอารยธรรมโบราณที่สาบสูญไปอย่างเป็นปริศนา อย่างไรก็ตามสมมติฐานและความเชื่อมโยงล้วนเกิดมาจากการคาดเดาที่ถึงแม้จะยึดโยงกับข้อมูลจริงแต่ทว่าก็ยังไม่มีผลงานการตีพิมพ์เชิงวิชาการมายืนยัน โดยนักวิชาการโต้แย้งว่าหากถนนบิมินีเชื่อมโยงกับอารยธรรมที่สาบสูญไปจริงๆหรือบนโลกนี้เคยมีอารยธรรมอันล้ำหน้าที่มีอายุเก่าแก่กว่า 30,000 ปีอยู่จริงน่าจะต้องพบร่องรอยบางอย่างเช่นบ้านเครื่องไม้เครื่องมือหรือการขีดเขียนหลงเหลือให้ได้ค้นพบซึ่งการไม่ปรากฏหลักฐานแวดล้อมอื่นเลยทำให้นักวิชาการส่วนใหญ่มองว่าถนนบิมมินีคือโครงสร้างที่ถูกสร้างขึ้นหลังจากการผ่านกระบวนการต่างๆของธรรมชาติมาเป็นเวลานานนับพันปี 5. ทฤษฎีของเพลโตเกี่ยวกับอารยธรรมที่สาบสูญ อารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดบนโลกที่ได้รับการบันทึกและยอมรับจากนักวิชาการคืออารยธรรมเมโสโปเตเมียที่มีอายุกว่า 3,500 ถึง 3,000 ปีก่อนคริสตกาลตั้งอยู่ณใจกลางแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสได้รับการยอมรับว่ามีความก้าวหน้าทางดาราศาสตร์คณิตศาสตร์และวรรณคดีเป็นอารยธรรมรุ่งเรืองแรกเริ่มที่สุดบนโลกเท่าที่มนุษย์เราเคยมีมา แต่ทว่าหลายคนคงรู้จักอารยธรรมปริศนาที่มีอายุเก่าแก่กว่านั้นอย่างอารยธรรมแอตแลนติสที่เคยรุ่งเรืองซึ่งเพลโตนักปรัชญากรีกได้บรรยายถึงอารยธรรมที่สาบสูญแห่งนี้เอาไว้ในหนังสือทิเมเอียสและคริติอัสว่าเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่กว่าลิเบียและอนาโตเลียผนึกรวมกันตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือเสาหลักของเฮอร์คิวลิสที่ปัจจุบันคาดว่าคือบริเวณช่องแคบยิบรอลตาเป็นเกาะสวรรค์ที่มีผู้คนที่มีศีลธรรมอาศัยอยู่ ส่งผลให้สังคมแห่งอารยธรรมนี้เป็นสังคมในอุดมคติ มีความก้าวหน้า มีกองเรือสำรวจมหาสมุทรขนาดใหญ่ แต่แล้วด้วยภัยพิบัติครั้งใหญ่ทำให้พื้นทวีปทั้งหมดจมอยู่ใต้ท้องทะเลไปตลอดกาล ซึ่งเพลโตให้เหตุผลของการล่มสลายไว้ว่า เป็นเพราะศีลธรรมของชาวแอตแลนติสลดลงถึงขีดสุด จึงถูกลงโทษจากเทพเจ้าด้วยการกวาดล้างโดยเงื้อมมือของธรรมชาติ ที่ผ่านมาไม่เคยมีการค้นพบเจอหลักฐาน หรือร่องรอยที่สามารถเชื่อมโยงไปถึงอารยธรรมโบราณที่สาบสูญนี้ได้ จึงทำให้นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าแอตแลนติสหรืออารยธรรมโบราณที่สาบสูญเป็นเพียงแค่เรื่องที่แต่งขึ้น เพื่อสื่อถึงแนวคิดเชิงปรัชญาแก่มนุษย์เท่านั้น